สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ ในช่องเลี้ยวกาพาแซ่บครับ มื้อนี้เลี้ยวกาพาแซ่บสิพาพี่น้องมากิน ก้อยตับพี่น้อง ก้อยตับดิบๆ ขมอำลำพี่น้อง แล้วก็มีอ่อมไก่ใส่ยอดบักพริก ใส่ผักชีลาว ใส่ผักกาดขาวพี่น้อง มาเด้อครับ แซ่บๆ นำกัน ทักทายพี่น้องนะครับเด้อ เป็นจั่งใดแน่นอ สำบายดี คำแรกเลยครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ ครับ ขมตัวนาน สะระแหน่ ผักชีลาวพี่น้อง ผักกาดขาว ลูกโดด ก็คือมีกระเทียม หอมแดง มีแตง นี่ครับ คำใหญ่ๆ เลย พอสิบ่กินดิบพี่น้อง ช่วงนี้ว่าอดบ่ได้ มันอยาก ต้องขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบแล้วครับนะ อ่อมไก่ใส่อันยอดพริกอ่อนพี่น้อง ปลูกพริกมันบ่มีหน่วยนะ มันบ่มีดอก มีแต่ใบ รื้อออกหมดเลย เอามาอ่อมครับ ใส่ข้าวเบียร์นะ คนมันหนามันบ่มีอันหน่วยให้ข้อยกินหลาย มาแกงอ่อมใส่ไก่ซ้ำ <laughs> พี่น้องเอ้ย คำบักใหญ่หนึ่ง ตอนบักใหญ่ ขมอำลำแซ่บครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับพี่น้อง กำลังใจสำคัญนะครับเด้อ ถ้าบ่มีพี่น้องซอยสนับสนุนก็บ่สามารถสิเดินต่อไปได้ครับ ขมดีครับ สะระแหน่งามเนาะ เงือบบักใหญ่เนาะ อ่อมไก่ก็แซ่บ ก้อยตับดิบก็แซ่บนะ ตอนใหญ่ๆ ครับ แซ่บๆ ตอนใหญ่ๆ นะพี่น้อง <coughs> หั่นลูกเต๋าเอา ครับ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องนะ อยากจะว่ากันเถอะนะ กินดิบก็ได้ ค่อยอยาก แซ่บ อ่อมไก่กันมากครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องเอ้ย แซ่บคักมาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆนำกันนี่ คำใหญ่ๆ ตอนบักใหญ่ นัวๆ อ่อมไก่ก็ได้ ใส่เผ็ดๆ มาครับ แซ่บ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บดี บ่ได้ตั๋ว โอ้ แซ่บให้ <coughs> นะครับ กระเทียมขึ้นสมอง <laughs> กินอยู่ เผ็ดกระเทียม กระเทียมขึ้นสมองพี่น้อง นะครับ เอาละครับ เราจะมาแซ่บๆ นัวๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้ก็พอกันนะครับนะ เวลามันยาวแล้ว 11 นาทีแล้วครับพี่น้องนะครับ ก่อนสิอำลาพาจากพี่น้องไปนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆ ต่อๆ ไปครับพี่น้อง คันบ่มีกำลังใจจากพี่น้องนะครับ ก็บ่สามารถสิไปต่อได้คือกัน คือว่านั่นนะครับเนาะ เอาละครับ มื้อนี้เร็วกะพาแซ่บนะครับ ก็ได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อ บ๊ายบาย <coughs> พ้อกันคลิปหน้าครับ